สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม ACT Nice to Meet You ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กิจกรรมนี้แบ่งเป็นทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า Walk Rally โดยมีฐานทั้งหมด เก้า ฐาน ซึ่งแต่ละฐานต้องใช้ความสามารถทั้งไหวพริบสติปัญญา ความเร็ว และความสนุกสนาน เพื่อให้ได้ใจกรรมการนะคะ ในแต่ละฐานจะมีการกำหนดโจทย์เอาไว้ให้ แล้วก็ให้ทุกคนในทีมนะคะ ร่วมกันทำกิจกรรมทีละส่วนค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ จะเป็นการลอดห่วงทีละ สาม ห่วงค่ะ ตั้งแต่ต้นจนคนสุดท้ายนะคะ กิจกรรมต่อไปเป็นการตักลูกปิงปองค่ะ โดยตักทีละลูกก็ได้ หรือจะสามลูกแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ซึ่งในการเข้าฐานแต่ละฐานนั้น ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับค่ะ ฐานไหนว่างสามารถเข้าไปได้เลย เมื่อทำกิจกรรมแล้วเราจะได้ตัวอักษร ที่นำมาเรียงแล้วเป็นคำว่า teamwork ค่ะ ซึ่งในคำนั้นนะคะจะขาดคำว่าตัว K ค่ะ เราก็เลยเติมคำว่าตัว K ให้นะคะ เพื่อให้กิจกรรมนี้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ เมื่อเราเข้าฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับขึ้นมารวมตัวด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมที่มีชื่อว่า Get to know you ก็คือการหาชื่อเพื่อนนะคะ ตามโจทย์ที่เขากำหนดให้ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็สนุกสนานวิ่งกันให้วุ่นเลยนะคะ หลังจากนั้นส่วนที่สามค่ะ งานส่วนนี้ก็คือปาร์ตี้นั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือเราต้องส่งตัวแทนแต่ละสี ขึ้นไปร้องเพลงบนเวที โดยพวกเราทุกคนจะร่วมทำกิจกรรมเต้นโชว์อยู่ด้านล่างนะคะ ในการเข้าร่วมกิจกรรมของสีน้ำเงินครั้งนี้ นอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้ว เรายังได้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ ทำเอาทุกคนหายเหนื่อยไปเลยนะคะ งานนี้ได้ปลดปล่อยกันอย่างเต็มที่ค่ะ สิ่งสำคัญของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือคำว่า ทีมเวิร์ก นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ